ออย ไปเก็บเห็ด
วันแองบ่ไปบ่
พร้อมแล้วคุณว่า
ตื่นตีสี่ ไปตีห้า
พามพาม พามเอาเสื้อพายใส่คอ
อ้าวได้เวลาเปิดปั๊ม เอา
อ่าแจ้งเลยเนาะ
ใช่ เออที่ห่างกับแจ้งล่ะ เออ
มาแล้วค่ะดังไฟคนมากันเรื่องเข้า ว่าว่าต้องอยู่ในย่างใกล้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 
ตายก็ได้
สายตาเอ้ยก็ยังมองเจ้า ที่ไปลงไปดู ที่ใจเอ้ยก็ยังมีเจ้า ยังคงคิดฮอดดวง อ้อมหัวไว้กับยังข่าวเต็กมาเนาะ
เออ
อ้อมรถทะเลมันไม่ได้มีป่า
เขาเอาใบงัวข้าวซื่อๆอาณาจักร
บ่อย บ่อยงัวออกซื่อ
เออ
หามันก็ดีแหละหาอีกประจำของเราก็คืออยู่นะ
เออ
คือเรื่องมันสิหลง ระวัง แต่ว่ามันหา
โอ้อันนี้ก็อันนี้ก็แคบลงแคบลงนะ
มันหาไป
มาหาเห็ดกันเด้อจ้าพี่น้องพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีแม่จอยแม่ดาแม่ลีดผออ้อเด้อ มาเบิ่งว่าสิได้เห็ดหลายอยู่บ่ตอนเช้ามื้อนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน หกห้า อี พี ห้าสิบเด้อจ้า
ตื่นที่ไหนอีกแล้วจ้ามาเก็บเห็ดระโงก ไม่ได้มาเก็บเท่าไหร่หรอกมาหา สักสิได้จักดอกเดียวว้าวมื้อนี้ค่ะ ฮะ มีคนมาการเหรอเต๊ อ่าบอกมีคนมาการแล้วจ้า โอ้ยมันก็มืดโอ้ย มันก็มืด <coughs> มืดเนาะ ดอกแรกมันจะเฮ็ดอย่างเด้อมันบ่เห็นหูมัน มันดอกน้อย เอามาอีกแล้ว เบิ่งกัน สิมันเฮ็ดระโงกเลย นี่หมานเด้อเด้อได้แต่เช้าได้ได้มื้อนี้ค่ะ เมื่อวานนี่หาบ่ได้เลยอุ้ยมื้อนี้ได้แต่เช้าเลย ดอกงามขนาดเลยเบิ่ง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  โอ้ย ใส่ปะ เพี้ยเพี้ย ดอกใหญ่แบบนี้เลยมันนี่โอ้ยโชคดีโชคดี จะได้มันจะสีสว่างเนาะ ว่าแต่ถ่ายนี่แหละว่าได้เฮ็ดกับเขาระเบิดเขาก็ไปหาต้นนี้นะ ขึ้นห้อนเมสุดาเด้
เจออีกแล้วดอกบานเพ่แว่เลย บานเพ่แว่เลย นี่โอ้ยเมื่อวานในที่ส่งสิบบาทโอ้ยมีหนอนด้วยนี่ มีอันนี้ด้วยเอาออกก่อน นี่มีหนอนมีหนอนน้อย จองไว้เหรอ
คาดว่าจะเห็นอีกแล้วนะ ดีใจจัง ดีใจจังขาวมากเลยอะขาวจั่วเลยอะ ขาวจั่วเลย มีอีกบ่ กำลังออก โอ้ยบริได้ได้แต่ดอกนึงฮะแหละ ใบใหญ่ยังแรงได้ตั้งแต่ทางเข้าฮะแหละดอกเดียวนั่นแหละ แล้วก็ไปได้ดอกบาน แล้วก็ไปได้ดอกตูมอีกดอกนึง ได้สามดอก ใหญ่มาก ใบใหญ่ สว่างแล้วค่ะหกโมงเช้า
สวยงามขนาด โอ้ย สวยงามกลางป่า
หาเก็บเห็ดบ่เห็นก็เหลียวซ้ายแลขวากะ เห็นแต่ธรรมชาติที่สวยงามมีดอกไม้ เป็นสีสันของป่า อยากให้ป่ายังคงอยู่แบบนี้ตลอดไป บ่อยากให้มีการถากถางมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราได้ เพราะว่า ถ้าป่าหมดความสมบูรณ์ของธรรมชาติมันก็สิลดลง ยุคเราก็ยังดีที่ยังมีป่าให้ได้เบิ่งได้แยง แต่ถ้าในอนาคตลูกหลานนี่ โอ้ย สิเป็นแนวใดน้อเนาะ คิดยากนำเด้ <laughs>
อยู่นี่แหละ ห้องจอยนุรีด บ่บ่บ่ อันถ่ายรูปอันดอกไม้
สองดอก โอ้ย ประธานให้ข่อยแล้ว มาเลย มาเลย <laughs> เออ ได้คนละสองดอก จ้าเดี๋ยวเคลียร์แถวนี้แหละ โอ้ยขอบคุณพระเจ้า เออ วิวิวิดีใจจังได้คนละสองดอกเด้อ
โอ้ย
โอ้โอ้ตายชีวิต
ว่างแต่เฮ็ดไก่
บังแต่
โง่มามาตัดไม้เลย
กิ่งไม้ก็ซื้อออกมาอีกนะ
เออ
อันนี้ก็บังแต่เฮ็ดจะกำลังถ่ายเฮ็ดคือกัน
มา
เออ
โอ้ ยังมาเห็นเด้เด้เลย
มันยังนะมันยังนะ
เย็นใจเย็น
อ้าเฮ็ดดิ จ้อยตาดีแท้
สามดอก
อ๋อ ตาดีตายแท้ ขนาดขับรถผ่านได้ดิฮะ ได้คือกัน
เออพี่อาวุธ
เขี่ยบ่ได้มันบ่ โอ้ยขี้โคลนตายขี้ตมหลายแท้ จอดจอด มันเห็นนะนะ มันเลาะแถวนี้เนาะ ขับรถผ่านก็เห็น คนเฮานี่กะ เอาเจอดอกนี่อะไรเห็ดระโงกหรือเห็ดอะไรนี่ โอ้ยเห็ดเบื่อ ไหน ขอดูมั่ง เสือ อ่าดอกบางใหญ่เลย ฉันทำไมไม่วนตรงนี้ อ๋อวนอยู่ห่างบริสังเกต
ได้ดอกน้อยเหรอพี่น้อง
อืมอ่า อ่าได้หลายแท้
เจอพวกมองนี่ค่ะ
ผู้มองผู้มองจอยเอาแล้วก็อีข้ามไปสุนมุมเลยหะนะ
อ้าวเขาไม่ได้หลอก
อ๋อไปอยู่ข้างบนได้เห็น เออ มันเป็นยังให้ตะวันแอเอาแน่ อืมอ๋อใส่เอิกบ่
เมื่อไร เขาจะเอาได้
ไป
เขียนอีแม่เขียนไปใช่
ไปเฮา จอยเห็นในต้นนั่นแหละสิ่งนี้นะคะ ต้นอันนั้นแหละเนี่ย
เบิ้ง
กุญแจก็ทิ้งไว้นี่เลยว่ะอือหือตะวันแอร์
ซ้ำกัน
คนพิสังขับรถผ่านเห็นดอกเห็ดวะ เราไปต่อ
อีกวัน ไม่ได้อีกวัน
เออ
อาศัย ยังไม่มี
อ่าแค่ยังเหลืองอยู่เลยกินมากนะเมื่อวานเนี่ย ยังไม่ยาเหลืองจะเอาอันนั้นมาใส่ กินมักเบน
แต่เนี้ยแต่
เออแนมกูเห็นแล้วจ้าเอ้ย น่าจะไปป้าที่สามนะนี่ป้าที่สามที่สี่จอดรถสี่เทื่อ
ไม่อยากขับผม
เออ
ยังพาอย่าปีน
อัศวินไม่มีวันหยุด
เอายาย ยายเอามานะมา
อ่ายาย โอ้ยทาเรนี้ได้คนแรกเบิ่งนู้นบัดนี้ค่ะ เบิ่งวราพรดู ยายเห็นอ๋อเห็นละงกหมอนะคะ อ่าใครยังเป็นไข่อยู่เลย
เออ มาเห็นเราจะหาเบิ่งว่าเขาตาดี
เออ
เห็นวะ อ๋อ เห็ดขาวเต็มขอนตี อ๋อจอย
อ่อนๆนะเอาไปแกงเอาไปแกง
ปี๊ด ฮะ เออ เอามีดเด้
ดึงเอาแล้วแล้วเลย
มีดเดี๋ยวเลย ดึงเอาเลยดิ
มันดี ดึงเอาแล้วแม่
อืมเดี๋ยวได้ถ่ายกัน
เขาจะใส่ต่างหากบอกว่า
เออดึงเอาเลยจอย ดึงอ่ะเออ
ใส่นี่แล้วเนาะเลือกไปเลือกเอาดอก
โอ้โห คักขนาดเลย
เห็ดขอนขาว
คักขนาดเลยก็พอดีอ่อนน่ะนะมันบ่ได้แก่หะนะ
เอออ่อนได้ พอดีเอาไปเกี่ยง
เออ แกงใส่หน่อไม้
มกก็ได้เลย เออหน่อไม้มีอยู่ในตู้เย็น
อืม ไป เห็ดขอนขาว
เออ สิบได้เห็ดละโงกสิว่าได้เห็ดขาว
โอ้ยได้คือเก่าจ้ะเอ้ย
ก็มันมีอะสิ
เออ
ยันแต่มันไม่มี โอ้ตะวันเอ๋บริเฮ็ดแล้วมึงลบมือละ
เฮ็ดดี
แดงนี่นะ เท่าเลย แก่แล้วนี่
เสือ
นี่ไงนี่ไง
อ่าสามไข่เนาะ
กำลังเว้า
กำลังจมมัน
เอาก็เห็นจ้ะบัด
เออคือเห็นวะ
คือมีจ้ะ
คือมีเสยเลย
แปลกแล้ว
อ้าว เออ เอ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าไข่หนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเร็วๆมาเบิ่ง บริย่างเข้ามาเลยพุ่น เห็นดิดอกบานนี่เจ้าเอ้ย
โอ้จนบาน
เออ หาไข่เห็นเดี๋ยวนี้
เออ ชมคลิปชมคลิป
เออชมคลิปครับโอ้
เห็ดแดงอะ
โอ้โห
จอยสามไข่ <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งเร็วๆยังสวยงามเลย <laughs> ว่าแต่มันบอกมีได้ มีเสย <laughs> ดังอึบ <laughs> ที่ไม่ดังอึบเลย
เอาเอาไปย่างมาอยู่ ลองลองลอง
เมื่อละบาทนี่ สายแล้วจ้าแปดโมงแล้วอ่ะเขามาหาเฮ็ดตินะ ผลงานเช้านี้
เฮาก็สิถนอมอาหารโดยการสตาฟเห็ดไว้แล้วก็แช่ฟรีซ
ใช้ไฟอ่อน ปิดฝา พอมีควัน
ก็เอาเห็ดใส่หม้อแล้วก็เปิดแก๊สแค่ให้เห็ดมันยุบเลยบ่ต้องให้มันเปื่อยบ่ต้องให้มันยุบแห้ง แล้วเราก็ปิดฝาไว้แล้วเสร็จปุ๊บก็ให้มันเย็นแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ใส่ฟรีซมันสิเป็นเห็ดที่แบบว่าอืมเป็นตากินขนาดเลยอยู่ได้เป็นปีพู้นแหละใส่ฟรีซไว้ค่ะปีหน้าก็ได้กินอีก น้ำที่คลุกคลิกก็ใส่ไปนำกันเลยเด้อจ้ามันเป็นน้ำเห็ดบ่เป็นหยัง นี่เราก็ใส่ถุงมาเลยโอ้ยถุงพลาสติกมันน้อยไปถุงพลาสติกหมดก็เลยใส่ถุงหิ้วใส่ถุงหิ้วก็ได้จ้ะแล้วก็มัดแบบนี้แหละแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เลยอันนี้ก็แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวแซ่บๆเด้อพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็ไอ้แข้วเหลืองเพราะว่ากินบักเบนมื้อก่อนน่ะมันเหลืองบ่ออกอีหลีเลยก็ลองมาใส่มะนาวขูดๆมะนาวมันก็บ่ดี มันก็บ่หายเหลืองก็เลยต้องไปเอาถ่านไฟมาถ่านไฟก็
ไม่ออก
บ่ได้บดดอก ก็บี้ๆแล้วก็เอามาถูๆใส่แข้ว ถ่านไฟเด้อจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างเกี่ยวกับแข้วนี่ ถ่านไฟนี่ได้ผลขนาดเลย ลองเบิ่งเด้อ บ่เชื่อ ขาวอีหลี
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะ อย่าลืมติดตามกันด้วยจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า